ครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์จานะครับ จาก YouTube ช่อง jar numpa นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีแนวทางการ เคลือบเงาสีรถนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้พื้นที่เราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนี่ เจ้ารีโวของผมเองนะครับ ก็มีน้ำยาตัวนี้นะครับนี่จากญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวมีส่วนผสมยังไงเดี๋ยว มาติดตามชมกันนะครับผม อุปกรณ์ก็มีถ้วยตวงครับแล้วก็แปรง นี่ครับไว้ผสมนะครับแล้วก็ผ้าไว้ขัดเช็ดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำเปล่าเราเนี่ยนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ครับต่อไปก็เป็นส่วนผสมแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เขย่าก่อนครับ เขย่าให้น้ำยามันเข้ากันก่อนนะครับ อัตราส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ น้ำยาหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับหนึ่ง แล้วเราก็จะเติมเป็นน้ำไปอีกหนึ่งฝานะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้น้ำยาตัวนี้ล้วนๆเลยมันก็จะเปลืองด้วยครับเพื่อนๆแล้วก็มันจะกัดเกินนะครับ มันอาจจะกัดสีเราได้นะครับนี่มันแรงนะครับ ก็ผสมน้ำ ต่อไปเราก็คนให้เข้ากันนะครับนี่ ถ้าเราขัดทั้งคันเราก็ใช้เยอะเราก็ผสมเยอะนะครับ อันนี้ผมจะขัด เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมก่อนนะครับ พอคนแล้วมันก็จะเข้ากันแบบนี้ครับเนี่ยครับ คนสัก สิบยี่สิบรอบนะครับ ก็โอเคแล้วครับ ส่วนผสมง่ายๆครับสะดวกแล้วก็ถูก เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนผสมเสร็จแล้วเราก็ ไปลงเคลือบสีกันนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการลงสีขัดพื้นนะครับ ก็เราก็ จุ่มน้ำยาเราไปเลยครับนี่ แล้วก็ขัดไปเลยครับ ให้หมุนเป็นก้นหอยนะครับเพื่อน หมุนเป็นก้นหอยอย่างเงี้ยครับหมุนในทั่วพื้นที่ที่เราจะขัดนะครับ เนี่ยครับ หมุนไปเลยให้ครบพื้นที่เลยนะครับ นี่ครับหมุนไปเรื่อยๆ ให้เต็มพื้นที่ของเราเลย ง่ายสะดวกแล้วก็ประหยัดครับวิธีนี้ สำหรับคนที่รถ เลอะฝุ่นเยอะนะครับควรนำไปล้างก่อนครับ พอล้างแล้วไม่ต้องเช็ดแห้งนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ส่วนผสมของเรานะครับตัวเนี้ยมันเป็นน้ำอยู่แล้ว น้ำกับน้ำยาอยู่แล้วไม่ต้องเช็ดครับก็ผสมน้ำยาก็ลงได้เลยนะครับ เราก็จะปล่อยไว้ประมาณห้านาทีนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวรอให้น้ำยามันมันหมาดครับเดี๋ยวเราจะมาลง เช็ด ขัดเงาอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับก็จะขึ้นขาวมันหมาดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนต่อจากนั้นไปเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับ ผ้าไว้สำหรับขัดเช็ดรถนี่นะครับ เอามาขัดเป็นก้นหอยอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มขัดกันเลยครับ ขัดให้เป็นก้นหอยเหมือนเดิมนะครับออกแรงนิดๆนะครับเพื่อนๆ ความเงาเขาก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับ เริ่มขัดไปเรื่อยๆนะครับ จากพื้นที่ที่เราเคลือบไว้นะครับ นี่ครับ เงาวับเลยครับ พอมันเริ่มติดเยอะนะครับเราก็พับ หรือเปลี่ยนฝั่งก่อนก็ได้ครับเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเช็ดนะครับ ถ้าเราเคลือบทั้งคันเราก็จะมีผ้าสักสองสามผืนก็ได้นะครับเพื่อนๆ เอาวับครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งนะครับมันกล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆหน่อย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านที่ผมขัดนะครับ สีมันก็จะเงา วิ่งนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับนี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ถ้ามองใกล้ๆก็จะเห็นชัดนะครับเนี่ย พวกคราบพวกอะไรนะครับ ติด ติดล้างไม่ออกนะครับเนี่ย ต้องขัดเช็ดอย่างเดียวเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ด้านที่ลงขัดเงาไปนะครับ นี่นะครับเงาวับครับ ง่ายประหยัดเงาจริงครับตัวนี้ ครับตอนนี้ผมก็ลงอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะขัดให้หมดเลยนะครับ ที่ผสมไว้ก็พอดีนะครับ น้ำยา เราก็เริ่มขัดกันเลยนะครับ ก็หมุนเป็นก้นหอยเหมือนเดิมครับ นี่ หมุนไปเลย ออกแรงนิดหน่อย เริ่มขัดไป เป็น ระยะระยะเลยครับ นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็เงาวับทั้งสองข้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไป ดูใกล้ๆครับ พวกคราบพวกอะไรก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ คราบที่เป็นดวงๆนะครับ คราบน้ำคราบสิ่งสกปรกนะครับ ก็จะหายไปแล้วก็รถเราก็จะเงาวับขึ้นมาเลยนะครับ น้ำยานะครับ ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ครับ ร้านสะดวกซื้อ อัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสองต่อหนึ่งก็ได้นะครับ น้ำยาสองถ้าถ้ารถเพื่อนๆเก่าหรือสีไม่ค่อยสวยก็น้ำยาสองฝาน้ำหนึ่งฝาก็ได้นะครับ เพื่อความเข้มเข้มข้นขึ้นนะครับเพื่อน นี่ครับ สองต่อหนึ่งก็ได้นะครับ น้ำยาสองน้ำหนึ่งหรือหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนรถผมก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็เลยผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ก็เป็น ข้อมูลดีๆ แล้วก็ความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยนะครับผม แล้วก็เงาจริงครับนี่เงาวับเลย ก็ก่อนจบคลิปก็จะลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมิสเตอร์จาด้วยนะครับ ขัดสีรถแบบง่ายๆนะครับ เงาวับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ